สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งงานประตูนะครับ ประตูสแตนเลสอันนี้ลูกค้าเลือก เองนะครับ ลายตามแบบที่ลูกค้าเลือกนะครับ อันนี้ช่างติดตั้งเรียบร้อยนะครับกำลังเก็บงานลอกสติกเกอร์นะครับ นี่นะครับ บ้านหลังนี้จะมีประตูสองบานนะครับ อันนี้ อันนี้บานที่หนึ่งนะครับ นายช่างไหนลองปิดประตูดูครับ ประตูนี้ของเรานี่มีน้ำหนักเบานะครับ เปิดปิดง่ายครับ นี่ครับ เงียบลื่นนะครับ บานนี้ขนาดสี่เมตรเจ็ดสิบนะครับ สูงสองเมตรนะครับ นี่นะครับ ลื่นนะครับ มีน้ำหนักเบา เข็นง่ายนะครับ เอาลองเปิดดูครับนายช่าง นี่นะครับ ใช้แค่ปลายนิ้วผลักก็ได้นะครับ น้ำหนักเบาลื่น น้ำหนักเบานะครับ เหมาะ คนแก่เปิดได้นะครับ นี่นะครับล้อประคองเรา ลื่นนะครับ ไม่มีฝืด นี่นะครับ ส่วนรางก็เทคานเรียบร้อยนะครับ รถใหญ่เข้าได้นะครับ รถหกล้อ รถสิบล้อเข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับช่างกำลังเก็บงานอยู่ อันนี้กว้างนะครับ หน้างานอยู่อำเภอเมืองสารคามนะครับ บ้านขี้เหล็ก ด้านหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนาแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศดีครับบ้านหลังนี้ แต่วันนี้ร้อนไปนิดนึง นี่นะครับ อีกบานหนึ่ง ก็จะเหมือนกันนะครับ เลื่อนซ้ายกับเลื่อนขวา นี่ครับช่างกำลังเก็บงาน นี่ครับ ลายเหมือนกันนะครับ ขนาดเท่ากันเลยนะครับ นี่ครับทีมงานของเรามืออาชีพนะครับ อันนี้ก็น้ำหนักเบาเหมือนกันนะครับ ลื่นเปิดง่าย พี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง ห้า ช่างยุ่งสแตนเลสนะครับ หรือเบอร์โทรตามนี้เลยครับ มหาสารคามร้อยเอ็ดขอนแก่น ยโสอุบล รับหมดนะครับ โคราช ขอบคุณครับ